สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ สำหรับแอดยีนพารวยก็ห่างหายกับแนวทางลาวพัฒนาไปนานนะคะ วันนี้ก็จะมาลงให้นะคะ วันที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาลงสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ ชุด จับวินให้ด้วยนะคะ หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หนึ่งเม็ดเดียวสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็ ให้เด่นตัวเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับ ตัวเด่นวันนี้นะคะ ตัวเด่นวันนี้ก็จะให้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้ ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็จะวางชุดวิน ห้าตัวสี่ตัวสามตัวนะคะ ก็จะวางให้ห้าตัวนะคะ วางให้ห้าตัวแล้วก็จะจับสี่ตัวห้าตัวคือให้ตัววินเลยนะคะ ก็ทุกอย่างก็ต้องไปกลับเองนะคะ ก็รูดแล้วก็จะเน้นตัวให้นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับตัวเดียวนะคะ ไม่ได้เจาะให้นะคะ รูดอย่างเดียวจ้า คู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง สามหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งหก ก็ หนึ่งเจ็ดนะคะ สำหรับชุดจับวินนะคะห้าตัวนะคะ แล้วก็จะ ใครจะไปจับเองก็ได้นะคะ ก็จะมีศูนย์หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็แปดนะคะ ห้าตัวก็ให้ตัวนี้เลยนะคะทุกอย่างต้องไปกลับเองนะจ๊ะ ก็ สี่ตัวนะคะ สี่ตัวก็มีศูนย์หนึ่งสามสี่ ศูนย์หนึ่ง สามแปดนะคะ แล้วก็ หนึ่งสามสี่แปด หนึ่งสาม สี่แปดนะคะ สำหรับสี่ตัวนะคะไปก็จะเป็นสามตัวแอดก็จะเจาะ จะจับให้แค่ ไม่กี่ชุดนะคะก็ไปจับเองได้นะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง สาม ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง แปดนะคะ แล้วก็หนึ่งสาม สี่ หนึ่งสามแปดนะคะ แล้วก็สามสี่แปด สี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์สามแปด ก็ จับวินนะคะจับตามตัวที่วางให้นะคะ ก็คู่ที่ชอบนะคะมีคู่นี้ คู่นี้นะคะคู่นี้ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ